สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้าเครื่องปริ้นสติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ how to วิธีการปริ้นยังไงนะคะ ให้ได้ขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ค่ะ มีหน้ากว้างเพียงแค่ 8 เซนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราสามารถจะปริ้นทั้งขนาดแปะในกล่องขนาดปกติ ขนาดกลางขนาดใหญ่ หรือว่าจะเป็นขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นสถานการณ์โควิดนะคะ หลายๆคนก็หันมาทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ก็จะมีการส่งของออนไลน์บ้างใช่ไหมคะ คือเรามีการเปิดร้านขายของนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ค่ะ คือเราจะต้องเหมือนเขียนมือใช่ไหมคะ แล้วก็ลายมือก็ไม่สวยนะคะ แล้วก็ต้องไปลำบากหากระดาษมาแปะหน้ากล่องเนี่ยค่ะ พอเวลาแปะมันก็ดูไม่สวยงามนะคะ ทำให้สินค้าที่ร้านเราเนี่ยมันก็ดูไม่มีมาตรฐานด้วยเนาะ หลักๆของในตลาดอะค่ะ มันจะมีทั้งหมด 2 ยี่ห้อนะคะ ก็คือยี่ห้อแรกก็จะเป็นตัว Paperang นะคะ แล้วก็ยี่ห้อที่ 2 ก็จะเป็นตัวของ Peripage นะคะ ซึ่ง Peripage เองอะค่ะ เขาก็จะมีหลากหลายรุ่นมากเลย อย่างเช่นรุ่น A6 A9 A9S A6S หรือว่าจะเป็น A3 แบบตัวนี้นะคะ ซึ่งความต่างของทั้ง 2 ยี่ห้อหรือทุกรุ่นเนี่ยค่ะ ความต่างมันส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ 1 เลยก็คือความละเอียดของภาพนะคะ ก็คือปกติมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 200-300 dpi นะคะ แล้วก็นอกจากความชัดแล้วเนี่ยก็คือ 2 ก็คือเป็นเรื่องของขนาดนั่นเองค่ะ ขนาดก็จะมีขนาดเล็กกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งความกว้างของขนาดเนี่ยมันทำให้สามารถจะปริ้นตัวสติกเกอร์เนี่ยค่ะได้ใหญ่ขึ้นนะคะ 3 ก็คือราคาค่ะ ราคาก็เท่าที่เราดูนะคะ มันก็ผันแปรตามสเปคของเครื่องค่ะ ความชัด ขนาดการใช้งาน หรือว่าฟังก์ชันการใช้งานนะคะ แต่ถามว่ามันเครื่องเล็กๆอะค่ะ อย่างเครื่องเล็กกว่าตัวนี้กับเครื่องตัวนี้ เราว่าถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ หรือใครไม่ได้ซีเรียสมากว่ามันจะต้องชัดมากอะไรเงี้ยค่ะ เราว่าเครื่องไหนก็ปริ้นได้ทั้งนั้นนะคะ แต่สาเหตุที่เราเลือกเจ้าเครื่องตัวนี้ค่ะ ซึ่งเครื่องตัวนี้ค่ะ มันจะมีความกว้างของหน้ากระดาษอะค่ะ 8 เซนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเล็กอะค่ะ มันจะอยู่ที่ 5.7 ซึ่งเราอะรู้สึกว่ากล่องที่เราใช้บ่อยๆอะค่ะ มันจะเป็นกล่องไซส์นี้อะค่ะ ก็คือ ไซส์ B ไซส์ C อะไรประมาณนี้ค่ะ ทีเนี้ยเวลาถ้าเราแบบได้ขนาดกล่องหน้าแบบเล็กๆหน่อยเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันเล็กไป ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาหน่อยมันก็จะดูสวยกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้ เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสนะคะ ซื้อเป็นตัวเล็กหรือตัวอื่นก็ได้อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ บางตัวค่ะมันจะมีเฟิร์มแวร์หรือซอฟต์แวร์ค่ะที่ไม่รองรับบางขนส่งนะคะ อันนี้ให้สอบถามกับทางร้านค้าเขานะคะว่ามันสามารถใช้กับแฟลชได้ไหม Kerry ได้ไหม J&T ได้ไหม หรือ Best Express ได้ไหมนะคะ ซึ่งที่เราเห็นส่วนใหญ่อะค่ะ มันก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะคะ แต่บางเจ้าอย่างเช่นแฟลชนะคะ อาจจะต้องถามเขาว่าอันนี้ใช้ได้หรือเปล่านะคะ เพราะบางเครื่องค่ะมันมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือซอฟต์แวร์ต่างๆ มันทำให้โอเครองรับกัน หรือว่าบางทีอะค่ะของทางขนส่งเองเนี่ยเขามีการอัปเดตมันทำให้เครื่องอะค่ะมันไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ แล้วก็ข้อดีของมันนะคะก็คือมันไม่ต้องใช้หมึกค่ะ คือเพื่อนๆไม่ต้องเสียเวลาในการเติมหมึกหรือซื้อหมึกมาเติมนะคะ มันใช้เพียงตัวสติกเกอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นม้วนกระดาษธรรมดาก็ได้สำหรับใครที่อยากจะปริ้นโน้ตเฉยๆนะคะ ก็ซื้อเป็นตัวกระดาษธรรมดามาก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะปริ้นเป็นสติกเกอร์ก็ซื้อตัวม้วนกระดาษที่เป็นสติกเกอร์มาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูนะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็คือเข้าไปดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน PeriPage ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูค่ะ เวลาที่เราแกะค่ะ มันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีรูปแม่กุญแจก็คือเราแกะปุ๊บดันดันกึบแบบนี้ค่ะ มันก็จะเปิดเครื่องออกมาค่ะ เครื่องก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเวลาใส่อะค่ะ ก็ไม่ยากค่ะ เพียงแค่เรานะคะ ก็คือเอาด้านที่เป็นสติกเกอร์ค่ะ อยู่ด้านบนนะคะ เพราะว่าความร้อนนะคะ มันจะสแกน แล้วก็ทำให้มันมีภาพขึ้นมาลงบนนี้นะคะ มันก็จะปริ้นลงบนนี้ ทีนี้ความดีของมันก็คือมันไม่ต้องใช้หมึกค่ะทุกคน มันสามารถที่จะพกพาไปไหนก็ได้ แล้วเราก็สามารถจะชาร์จแบตใช่ไหมคะ เราใช้เครื่องนี้คือถ้าเราไม่ได้ปริ้นบ่อยมันอยู่ได้นานมากเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่ปริ้นบ่อยๆปริ้นเยอะๆก็อาจจะต้องชาร์จถี่กว่านิดนึงนะคะ โอเค ทีนี้ก็เวลาใส่อะมันก็ไม่ยากค่ะ เวลาเราซื้อมามันก็จะได้มาเป็นม้วนเงี้ย เราก็แค่ใส่ลงไปอันนี้นะคะ แล้วก็อย่างนี้ แล้วเราก็ให้มันยื่นมานิดเดียว เพื่อไม่ให้เวลาตอนที่ปริ้นอะมันขัดนะคะ ทีนี้เวลาเรากดก็แค่กลับเข้าไปแล้วก็กดดันเข้ามาตรงนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เวลาจะใช้งานก็แค่เปิดเครื่องนะคะ เปิดเครื่องลงปุ่มนี้ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นไฟสีเหลือง อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปลองเริ่มปริ้นกันดูนะคะ หน้าตาของตัวแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมี Note and Impress Label ก็สามารถปริ้นพวก Label Sticker ได้ ปริ้นรูปได้ ปริ้นโน้ตบวก Image ก็ได้ หรือจะปริ้นเป็นเทคอย่างเดียวก็ได้นะคะเขาก็จะมีให้เลือกหลายโหมดมากเลย เดี๋ยวเราจะลองปริ้นรูปภาพนะคะ โดยเราจะเลือกไปที่รูปใบปะหน้าพัสดุที่เราจะส่งนะคะ ทีนี้ใบปะหน้าของเราอะค่ะ มันจะยังไม่ได้ crop รูปภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ crop ก่อนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถ crop ที่ข้างนอกก็ได้นะคะ หรือมา crop ในแอปของมันก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะเลือกรูปด้านล่างรูปที่ 3 นะคะ เพื่อทำการ crop นะคะ โดยเราก็จะ crop ข้างๆนะคะก่อน หลังจากนั้นเราจะหมุนภาพให้เป็นแนวนอนนะคะ เพื่อให้เวลาที่ปริ้นนะคะ มันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะกดปริ้นที่ตัวเครื่องปริ้นด้านบนนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการ connect ค่ะ เครื่องผ่านบลูทูธนะคะ เพื่อให้เครื่องมือถือค่ะ จับเจอเครื่องปรินเตอร์นะคะ ค่ะ มันก็จะเจอเครื่องของเราแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราสามารถเลือกความชัดของภาพได้นะคะ ว่าจะเอาเข้มมากเข้มน้อยนะคะ สมมติว่าเราเลือกที่เข้มที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากดปริ้นด้านล่างเพื่อสั่งปริ้นกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็อันนี้ขนาดนี้ ถ้าไปเทียบกับกล่องดู ทุกคนก็จะเห็นว่า เนี่ย มันใหญ่พอดีกับอันนี้เลย รู้สึกว่ามันไม่น่าเกลียดเนาะ แบบพอกล่องอันเนี้ยมันจะดูแบบขนาดพอดีเลย หรือถ้าเป็นกล่องไซส์ อันนี้จะเป็นไซส์ C เนาะ ไซส์ C ถามว่าก็โอเคไหม มันก็โอเคนะคะ ไม่ได้ดูนะ เพราะว่าเขาใช้หลักในการปริ้นยิงตัวบาร์โค้ดตัวเนี้ยค่ะ ทางร้านเขาก็จะเหมือนยิงเข้าไปในระบบเลย เพราะฉะนั้นทางขนส่งอะค่ะ เวลาเขายิงเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในระบบแหละ เวลาที่พนักงานไปส่งของอะเขาก็จะไม่ได้มาอ่านตรงนี้หรอก เขาก็จะดูในระบบเลย แต่ถ้าเกิดเป็นกล่องไซส์นี้ ถ้าแบบใครยังรู้สึกมันเล็กไปใช่ไหมคะ มันมีวิธีที่สามารถปริ้นให้ใหญ่กว่านี้ ก็คือที่ด้านล่างเมนูค่ะ มันก็จะมีคำสั่งที่เป็นอันแรกนะคะ มันจะมี 1 2 3 4 5 นะคะ เราสามารถเลือกว่าเราจะตัดเป็นกี่ชิ้นนะคะ ถ้า 5 ชิ้นเนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นว่ามีความกว้าง 131 เซน 4 ชิ้นเนี่ย มันจะมีความกว้างเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็กะว่าเราจะปริ้นด้วยขนาดเท่าไหร่ดีใช่ไหมคะ สมมุติว่าเดี๋ยวเราจะปริ้นด้วยขนาดที่เป็น 2 ชิ้นนะคะ ก็คือ 21.8 นะคะ ได้แล้วค่ะแผ่นแรกนะคะ เราก็จะกด continue printing นะคะ เพื่อกดให้แผ่นที่ 2 ค่ะปริ้นต่อออกมานะคะ ได้แล้วค่ะ 2 แผ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแปะที่กล่องให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนมันก็จะประมาณนี้นะก็ ไหนขนาดก็ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมา แต่ทีเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันใหญ่กว่านี้ค่ะ การที่เราปริ้นเป็นแนวนอนนะคะ มันจะทำให้บางทีอะบาร์โค้ดอะค่ะ มันโดนขีดฉีกไป ซึ่งอันเนี้ยมันพอดีก็ไม่มีผลกระทบกับการใช้งานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันใหญ่กว่านี้นะคะ ทุกคนจะต้อง ทำการหมุนภาพมันนิดนึงนะคะ ก็คือหมุนให้มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ 90 ก็เป็นแบบนี้ ทีเนี้ยเราก็ให้มาแบ่งตรงนี้แทนนะคะ วิธีการก็เหมือนเดิมค่ะ เลือกว่าเราจะเอาแบ่งเท่าไหร่ มันจะมีเส้นมาให้นะคะ ว่าแบบ เป็นเท่าไหร่ แต่อันนี้มันจะบางนิดนึง ซึ่งตอนก่อนที่เราจะปริ้นนะคะ เราก็จะเห็นว่าเส้นมันพอดีหรือเปล่า หรือว่ามันไปตัดตรงบาร์โค้ดไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ตัดแน่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรา หมุนเป็นอีกแบบนึง เป็นแบบปกติเมื่อกี้นี้ สมมุติว่าเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเราตัดไปที่ เนี่ย ถ้าเราตัดครึ่งอ่ะ มันจะเห็นเส้นบางๆอ่ะว่าแบบไม่โดนบาร์โค้ด แต่ถ้าเกิดตัด3มันจะโดนบาร์โค้ดเนี่ยค่ะ นี่ก็แค่ว่าทุกคนอ่ะหมุนภาพแล้วก็ค่อยๆปริ้นมันออกมานะคะ ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่เป็น2แล้วก็เป็นแนวนอนนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นไซส์แบบ หมุน ว่าแบบนี้ดู คือ เราก็ดูว่าขนาดมันเท่าไหร่นะ ถ้า5เนี่ย มันก็จะขึ้นว่า มันจะขึ้นโชว์ให้ดูก่อนนะคะ ว่าไซส์มันนะคะเท่าไหร่ มันจะคำนวณเนี่ย 254 คือมันใหญ่มาก อันนี้ 4 ก็ มันก็จะเหมือน 163 แล้วก็มันใหญ่มากเลย ถ้า2 40 เซน 40 เซน สำหรับใครที่จะปริ้นเหมือนแบบแปะกล่องพัสดุอันใหญ่ๆอ่ะ ก็คงต้องใช้ไซส์นี้แหละ เดี๋ยวเราลองปริ้นอันนี้ให้ดูนะคะ หลังจากนั้นก็เราก็จะกดอันที่2นะคะ ปริ้นต่อ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแปะใส่กล่องกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นไซส์กล่องไซส์ดีนะคะ กระดาษก็นี่จริงไซส์นี้ก็สามารถจะแปะกล่องใหญ่กว่านี้ก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันก็เห็นชัดเลย อันนี้ก็คือจะเสร็จในส่วนของการปริ้นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำตัวโน้ตให้ดู อันนี้ก็คือเป็นโน้ตที่เหมือนกับเราจะทำโน้ตแปะอะไรก็ตามเนาะ สมมติอันเนี้ยเราอะลองทำพอดีว่าเราจะมีอุปกรณ์ของลูกเนี่ยค่ะ เราก็จะปริ้นตัวเนี้ยแล้วเราก็ไปแปะตามกล่องเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองปริ้นให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็จะเอาตัวเนี้ยค่ะไปแปะที่กล่องที่เป็นอุปกรณ์ขวดนมนะ หรือว่าสมมุติว่าใครจะทำเป็น เดี๋ยวเราจะไปปริ้นแปะที่กล่องข้างล่างของเรานะคะ ชากาแฟ คือเราจะเอาตัวเนี้ยไปแปะที่ชากาแฟข้างล่างเรา ทีนี้ทุกคนก็เข้ามาปรับขนาดได้ตามใจชอบเลยนะคะ สมมติว่าขนาดนี้ แล้วก็ default font นะคะ มันจะเป็นฟอนต์ของเครื่องนะคะ ซึ่งมันจะมีฟอนต์ให้เลือกมานี้นะคะ more font ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้าง มันก็จะมีตัวฟอนต์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ สมมุติว่าเราลองตัวนี้ แต่อันนี้มันเป็นภาษาไทยเนาะ สมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็น Coffee Tea ทีนี้เราจะไปใช้ตัวฟอนต์เมื่อกี้ นี่ค่ะ ทำการปรับไซส์นะคะ นี่นะคะ พอได้นี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะลองปริ้นให้ดูนะคะ ทุกคนก็จะทำการ นี่ค่ะ Coffee and Tea ได้แล้ว เดี๋ยวลองทำอีกอันนึงนะคะ พอดีเราจะนำไปติดกล่องใส่ช้อน เดี๋ยวเราลองโหลดฟอนต์อื่นมาเล่นดูนะคะ มันจะมีสีฟอนต์ เดี๋ยวเราโหลดออกมาเลย ทีนี้เราก็มาลองเล่นดูว่าฟอนต์ที่เราโหลดมาเนี่ยสวยไหมนะคะ สมมติว่าเราชอบอันนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวเราลองปริ้นอันนี้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลย นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ที่วิธีการ create นะคะ สมมุติว่า ทุกคนจะทำใหม่ใช่ไหมคะ ก็แค่กดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีให้เลือกว่าเราจะใส่อะไรบ้าง เราจะชอบใส่ตรงนี้ก่อน ตัวนี้มันก็จะมีให้เลือกว่า สมมติว่าปุ๊บ มันจะมีตัวแบบพิมพ์ตัวที่เป็นเสื้อตัวเนี้ย ตัวเนี้ยก็คืออันเมื่อกี้ที่เราเลือกใช่ไหมคะ มันก็จะมีให้เลือกเต็มไปหมดเลย นี่ มีมาใหม่ด้วยนะคะ นี่ Have a nice day ไปแปะของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ หรือวันคริสต์มาสปีใหม่ก็ได้นะนี่ ซึ่งสมมุติว่านี่เราจะเป็นแบบเป็น Merry Christmas เนาะ นี่ อันนี้มันไซส์ใหญ่ไปหน่อย สมมติว่าแบบ นี่ค่ะ เป็น Merry Christmas แล้วเราก็จะมีสติกเกอร์นิดนึง สติกเกอร์เขามีให้เลือกเต็มเลยนะคะ นี่ เป็นหน้ายิ้มก็มีนะคะ แบบนี้ เป็นหมี เป็น นี่ค่ะ โบติดตรงข้างล่าง นี่ค่ะ มันสามารถขยายได้ อันนี้ แล้วก็อะไรอีกดี นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็จริงมันสามารถเพิ่มรูปเข้าไปได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะเอารูปเพิ่มถ่ายรูปหรือเปล่าเนาะ ทีนี้เราไม่ได้ถ่ายเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ถูกไหมคะ อันนี้เป็น Image แล้วสมมุติว่าเราไปเอารูปมาใส่ รูปว่าแล้วรูปอะไรใส่ดี สมมติเอาลองก่อนนะคะ เราอาจจะถ่ายเป็นเหมือนแบบเป็นของขวัญก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ว่ารูปอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบกรอบเล็กๆสำหรับใครที่จะทำลาเบลนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้เขียนอะไรลงไปได้ สมมุติว่านี้ก็เนี่ยเราก็สามารถปริ้นอันนี้ค่ะไปให้คุณพ่อปริ้นแปะของขวัญได้นะคะ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ารักมากเลย ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างสติกเกอร์ที่เราลองปริ้นดูนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อันนี้เป็นรีวิวจากประสบการณ์ใช้งานจริงๆนะคะ เพราะว่าเราก็จะปริ้นพวกนี้ไปแปะของต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็หวังว่าเครื่องตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่ง คือจริงๆเราอย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้หรือตัวเล็กใช้งานได้เหมือนกันค่ะ ฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าขนาดที่ออกมาเนี่ยคือเราจะใช้อย่างที่บอกเราจะใช้ไซส์นี้ซะส่วนใหญ่ มันก็สะดวกดี เราก็เลยเลือกตัวนี้ค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Merry Christmas ค่ะ